สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง เลขวิ่งบนปู่อารมณ์ดีแล้วค่ะ เลขวิ่งบนปู่อารมณ์ดี ตั้งแต่สองมกรามา ที่ ไล่เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมสองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ เพิ่งมาหลุดงวดล่าสุดนี่ค่ะท่านผู้ชม หลุดงวดล่าสุดปู่ให้หนึ่งกับสามค่ะ เลขวิ่งปู่ค่ะปู่ว่างวดนี้บ่หลุดซ้ำน้ำเชี่ยค่ะ บ่หลุดซ้ำค่ะ เลขดับปู่เก่ามาเชียกับน้ำเชี่ยก็ได้ลงไปแล้วเด้อค่ะ คลิปนี้ ก็เป็นแนวทางเลขวิ่งบนปู่อารมณ์ดีกราบขอบพระคุณแนวทางปู่เด้อค่ะ งามบ่ค่ะท่านผู้ชม พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ปลูก บัวละพามันเป็นหยังคือกูดคักแท้ ค่ะ ผักหอมผักอีตู ใบแมงลักค่ะท่านผู้ชม ว่าจะ ให้พ่อใหญ่เฮ็ด เป็นคือจังเบิ่งใน YouTube เนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเฮ็ดสวน เอาอิฐบล็อกมาเฮ็ด เป็นสัดเป็นส่วนงามงามค่ะท่านผู้ชม ว่าสิเฮ็ดกับพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่อยู่ค่ะ แม่ใหญ่ก็ได้ขายผักอีตูเด้อค่ะท่านผู้ชม ผักอีตูก็งามค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟัง ปู่กันเลยเนาะค่ะว่างวดนี้สิได้ตัวใดค่ะ เอฟ ซี อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยจะนำเสนอเลขเอ่อหลักสิบล่างสองตัวเด้อค่ะสองตัว
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการค่ะ
อ่าเจริญเจริญ
เป็นยังไงค่ะปู่ฮ้อนเอ้าคักบ่ค่ะ
ฮ้อนอยู่นั่งเฝ้าน้ำอยู่นี่ละ
โอ้ยค่ะท่านผู้ชมเป็นยังไงค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะฮ้อนคือน้ำเชี่ยกับปู่บ่ค่ะ หมู่บ้านพันล่มแห้งแห้งค่ะปู่
เลยลมมามันก็บ่เย็นนะ
เมียนอยู่ปู่ล่มฮ้อน ฮ้อนคักอีหลีอะค่ะท่านผู้ชม อันว่างใดนั่นก็ว่าสงกรานต์ก็ อันฝนตกให้คนบ่ค่อยได้เล่นปานใดเนาะปู่
แม่น
ค่ะบ้านนี้เพิ่นมาฮ้อนค่ะ โอ้ฟ้าฝนเนาะค่ะ มาปู่มาเอาแนวทางเฮาสิรวยต่อค่ะ <laughs> เป็นจังไดค่ะปู่เลขวิ่งบนเฮาอัน เข้ามาเอ่อปีปีนี้เนาะปู่แปดงวด
แมน
หลุดงวดเดียวล่าสุดว่างหันค่ะ
แมนเออก็ดีแล้วล่ะให้มันให้มันหลุดจากเทียเนี่ย
เข้าเจ็ดงวดติด อื
<laughs> มันจังบ่ได้กังวล
ม ปู่แต่ว่าอั่นคันมันหลุดแล้วมันมันจะหลุดซ้ำอีกบ่ค่ะ หรือว่ามันจะเดินค่ะ
บ่บ่มันก็เดินต่อของมัน
โอ้ตามสูตรปู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาค่ะปู่งวดนี้ตัวไหนค่ะปู่
วิ่งบน
ค่ะ
เจ็ดกับเก้า
เจ็ดกับเก้าค่ะท่านผู้ชมวันนี้เจ็ดกับ
แม่นมันมันมาส้นกันกับเลขล่าง
ชนเก้าเนาะปู่โอ้ยเออชนชนสองตัวเลยค่ะ
ส้นสองตัว
อืมชนสองตัวโอ้คันชนกันแบบนี้ มันต้องมาแล้วตัวเนาะปู่
เออรับประกัน
ออกปากเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมรับประกันค่ะ ออกปากค่ะ เอาค่ะปู่ประกบให้น้ำเชี่ยนะค่ะ
มันมันมันแยกบ่ออกได้อันตัวประกบมันนี่
คันเจ็ดมาปู่มาคู่ใดค่ะ
คันเจ็ดมามันก็สิมีอัน เจ็ดสามกับเจ็ดแปด
เจ็ดสามกับเจ็ดแปดตัวเก่า
แม่น
ค่ะ ถ้าเก้าล่ะค่ะปู่
คัน คันเก้ามามันก็สิมี มันมันสิได้สามตัวคือเก้าสาม
ค่ะ เก้าสาม
กับเก้าสี่
เก้าสี่
เก้าแปดนั่นแหละ
เก้าแปดค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม มักตัวไหนเป็นพิเศษบ่ค่ะปู่
คันมักนี่ก็มัก คันเก้านี่แล้ว
คิดว่าเก้าสิมาแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
เก้านี่ก็ไปสู่ต่อกับอาจารย์ผู้อีกดิปู่บัดนี้
คันสู้บ่ไหวมันก็สิมาเจ็ดทนตัว
<laughs> เออเสียง เสียงเป็นอ่อนๆค่ะ เอ้า มัน
เลขสามตัวเอาบ่นี่
ค่ะ เอาค่ะปู่
ที่
ค่ะ
แปดเก้าสาม
แปดเก้าสามค่ะ
แปดเก้าสี่
แปดเก้าสี่ค่ะ
แปดเจ็ดสาม
แปดเจ็ดสาม
แต่ว่าเจ็ดสี่อันบ่ต้องไปซื้อใส่ดอก มันบ่ออกจากเทียรอบสิบปีนี่
เจ็ดสี่ทั้งบนทั้งล่างเลยบ่ค่ะปู่
แม่นมันบ่ออกมันบ่ออกเองได้ก็บ่ออก
โอ้เจ็ดสี่อย่าไปซื้อใส่กันเทิงบนเทิงล่าง ไปกลับก็บ่ได้แม่นบ่ค่ะปู่
บ่เฮ็ดได้ก็บ่ได้
โอ้ ตามสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชมตามสูตรค่ะ
เออคันคันมันมาเจ็ดสี่มันมันสิเอาสามมาขัน
อืม
หรือสิเอาตัวอื่นมาขันนะ
อ๋อ คันคันสมมุติว่ามันสิไปบนจั่งซี้คันเจ็ดนี่ต้องไปหลักร้อย หรือว่าสามต้องไปหลักร้อยเอ้ยสี่ต้องไปหลักร้อย มันสิอยู่ร้อยกับหน่วยว่าง่ายๆค่ะปู่
แม่นแม่นแม่นมันต้องมันต้องมีตัวขัน
ได้อันเว อ๋อ ถ้าถ้าแบบเอ่อผู้หนึ่งไปร้อย ผู้หนึ่งไปหน่วย ถ้าเป็นสามตัวนี่ได้
แม่น
ค่ะ แต่ว่าล่างนี่เฮ็ดจั่งใดตามสูตรปู่ก็เจ็ดสี่สี่เจ็ดบ่มา
แม่น
ค่ะ แต่ว่าคนก็คอมเมนต์เจ็ดสี่สี่เจ็ดเต็มใต้คอมเมนต์อยู่เดะปู่
เออเต็มก็สร้างมันสิหลุดอยู่แต้มหนึ่งล่ะ
<laughs> อ๋อค่ะท่านผู้ชมเจ็ดสี่เต็มโอ้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะปู่เนาะอันนี้เอ่อปู่เพิ่นวิเคราะห์แนวทางให้
แม่นแม่น
เอฟ ซี ฟัง จักปีกว่าค่ะปู่มันบ่มาเจ็ดสี่นี่
จันสิบปี
ป๊าดปีกายก็บ่มีเนาะปู่
บ่บ่มี
ค่ะ
เห็นว่ามันดังมันดังแห้งๆอย่างแต่อันสามปีที่แล้วนั่นมันดังแห้งๆทั่วประเทศทั่วโลกนั่นน่ะเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดสี่มันก็ยังบ่มีมันก็ยังบ่ออก
อืม ค่ะ โอ้เจ็ดสี่ปู่ว่าบ่มาค่ะ เอาปู่เลขอันสองสองตัวบนนี่มักชุดใดคักๆปู่
มักชุดใดคักๆมันก็มีมันก็มีอยู่สองหางนั่นล่ะ
จ้า ค่ะ
เจ็ดสามกับเก้าสี่น่ะ
เจ็ดสามกับเก้าสี่ค่ะ
แม่น
สามโตวกะแปดเจ็ดสามเนาะปู่
แม่น
แล้วก็แปดเก้าสี่
เออเท่านั้นล่ะ
ปู่ว่างหลักร้อยแปดเด้อค่ะท่านผู้ชม ปู่ว่างหลักร้อยแปดค่ะ
อืม ว่างว่างบ่คือหมู่ดอก
ว่างบ่คือหมู่ค่ะ โอ้ ค่ะ อย่าลืมนะคะเลขวิ่งปู่สองตัวนี่ มักจะไปหลักสิบบนนะคะหลักสิบบน หลักหน่วยไป น่าจะไปงวดหนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ เอาปู่งวดนี้ขอฝันแม่นๆแน่นะคะปู่
โอ้ยจะเว้าน้ำมันถอยเรื่องความฝันเนี่ยมันมาตัว
<laughs> โอ้ยแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ย ค่ะ เอาบัดนี้น้ำเชี่ยก็สิรบกวนปู่ส่ำนี้นะคะปู่
หาเจริญเจริญในอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุข
สาธุกราบนมัสการค่ะปู่เอาค่ะท่านผู้ชม ปู่อารมณ์ดีสถิติเลขล่างเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขล่างค่ะท่านผู้ชมนำเสนองวดแรกบ่ฮื้อเฒ่าหลุด
แม่นครับ
<laughs> งวดสอง งวดสามมาอันนี้ อันนี้เข้าจริงนะคะท่านผู้ชมเก่ามาเชียร์เพิ่นทดลองแล้วเข้าจริงค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็นำเสนอพันรุดงวดแรกเนาะงวดสองงวดสามเข้านี่งวดที่สี่ค่ะ
แม่น
นี่น้ำเชียร์ลงไปแล้วเด้อค่ะถ้าบ่มักปูประกบคู่ให้เอาเก้ากับเจ็ดไปประกบกับสำนักอื่นเนาะ
ครับ
ค่ะเก้ากับเจ็ดไปประกบกับสำนักอื่นนะคะท่านผู้ชมหรือว่าสิเอาเพิ่นกอดข้อกันก็ได้อันนี้น้ำเชียร์ปล่อยไปแล้วเอาคลิปนี้เป็นเลขบนเด้อค่ะเลขบนปู่อารมณ์ดีค่ะ เข้าจริงค่ะท่านผู้ชมเข้าจริง เข้าเง่ามากเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมล่าสุดมาหลุดค่ะล่าสุดมาหลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ปูได้เหมือนกันได้เท่า
แม่นตัวเดียวกันเลยครับ
อืม ค่ะ นี่แหละค่ะได้เจ็ดกับเก้าค่ะคือได้เจ็ดกับเก้า น้ำเชี่ยปูอ่ะได้คือกันเด้อบนกับล่างค่ะ สองตัวบนเพิ่นได้อ่าเจ็ดสามเก้าสาม เจ็ดแปด เก้าสี่เก้าแปดค่ะ เน้นสองคู่ ก็คือ เจ็ดสามเก้าสี่ ค่ะท่านผู้ชมสามตัวบนแปดเก้าสามแปดเก้าสี่แปดเจ็ดสาม มัก สองคู่นี่เนาะ
แม่น
ค่ะ แปดเก้าเจ็ดเอาขอโทษค่ะท่านผู้ชมแปดเจ็ดสามแปดเก้าสี่ปูเน้นค่ะ นี่ละค่ะ หลักร้อยปูมักแปดเด้อค่ะหลักร้อยปูมักแปดสรุปบนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมสรุปบนล่างค่ะ บอกกับปูอยู่ที่เถาว่า อ่าสิเฮ็ดครบบนครบล่างเอามาเทียบกับผู้ใหญ่ใจดีเจ้าความ
โอ้ครับ
ค่ะ น้ำเชี่ยถามปูว่ามาครบล่างมาครบบนคิดว่าจะถือบ่ปูถือ
<laughs>
<laughs> ค่ะปูบอกว่าสี่เจ็ดเจ็ดสี่อย่าสื่อใส่กันเด้อค่ะท่านผู้ชมสี่เจ็ดเจ็ดสี่อย่าสื่อใส่กันเลขมันบ่ออกหลายปีแล้วแต่ว่าก็บ่แน่นอนเนาะค่ะก็บอกกับปูอยู่ค่ะ แต่หนึ่งสามสามหนึ่งก็ออกเนาะ
แม่น
ค่ะ คลิปต่อไปเด้อค่ะอาจารย์ขอนแก่นงวดว่าหันนี่น้ำเชี่ยบ่ได้ตามอีกสูตรหนึ่งเพิ่นว่าเขาสองเกตเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ปูอารมณ์ดี ค่ะ ปูเพิ่นว่า เอ่อ สี่เจ็ดเจ็ดสี่อย่าซื้อใส่กันแต่ว่าถ้ามันมาผู้หนึ่งค่ะมัน ถ้าเป็นเลขบนผู้หนึ่งต้องอยู่หลักร้อยผู้หนึ่งต้องอยู่หลักหน่วยได้เอาตัวใดตัวหนึ่งมาแทรกเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ก็ตามสูตรปูทั้งบนและล่างเจ็ดสี่นี่อย่าจะซื้อใส่กันเพิ่นว่าค่ะเอาถ้า เอฟ ซี มักหรือว่า เอฟ ซี จัดแล้วก็ จัดไปโลดค่ะท่านผู้ชม ค่ะเลขเฮาก็บ่รู้ว่าจะออกตัวใด อันนี้ปู่เพิ่นวิเคราะห์มาเนาะค่ะ เอาเลขบนก็ได้เห็นกันแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขล่างน้ำเชี่ยก็ลงไปแล้วสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนสวัสดีค่ะ